อ่าสวัสดีครับกับช่วงกินหรูอยู่ป่านะฮะวันนี้เราจะมาทำเมนูแซลมอนซอสมะนาวผสมผักชีลาววัตถุดิบก็คือแซลมอน ยี่ห้อคงไม่ต้องบอกอะแซลมอนทั่วไปวันนี้เราจะมากินหรูอยู่ป่ากันนะฮะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ไงเพราะดูจากหน้าหน้าซองนี่เราไปได้ของจากอีอีเกียมาไงไอ้อย่างนี้กลัวแตกก็ซื้อนี่ก็ของอีเกียกันถ้าเอาหน้าตานี่อันนี้ในรูปตามตามรูปนะจะเป็นผักชีลาวใช่ไหมอันนี้ผักชีลาวมีมันเลมอนอันนี้เขาน่าจะผสมมากลิ่นมาหมดแล้วอ่ะวิธีก็คงไม่มีอะไรมากนะก็แค่เอาแซลมอนมาวางอ๋อนี่ไงมันเป็นซอสแบบผสมผักชีลาวมาแล้วจริงด้วย
เป็นไงรสชาติ
เหมือนอ่อม <laughs> เพราะไม่ใช่เฮ้ยแต่พอกลืนลงไปแล้วมันมีกลิ่นแบบว่า อย่างทางยุโรปยุโรปหน่อยเหมือนแบบกลิ่นเนยกลิ่นเลมอนอ่ะ
อ๋อ
แต่มาวันแรกอ่อมเลย
<laughs> ตอนแรกอ่อมผักชีลาว
ไอ้เหี้ยแม่งพอพอมีผักชีลาวแม่งอ่อมเลย อ่ะลองดูลองดู วันนี้เราจะนำไปอบปะอบห่อฟอยล์เดี๋ยวเราจะห่อฟอยล์แล้วก็เราก็ไปตั้งไฟ ดูว่ามันจะกินได้ไหม จังหวะที่เรารอ main course เราฮะคือไก่หมุน ไก่หมุนนครนายก เราก็มาทำ appetizer ก่อน
จริงๆเราซื้อเขาอะจบแล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้
กินได้เลยนะ
มันได้มีกิจการแคมป์อ่ะการทำอาหารอ่ะมันเป็นการ อะไรที่มันคู่กันไง
อ๋อ
จะมานั่งซื้อกินซื้อกินที่ไหนก็ได้เดี๋ยวเรามาห่อเพื่อให้มัน อบให้มันสุกให้ทั่วกัน เตานี้ไม่ว่างเราเตานี้แล้วกัน เฮ้ยเราขอขอยืมไฟไฟแช็กหน่อย เอ้ยย่างหมาแดกมั้ง ประมาณสิบนาทีได้แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าประมาณไหน กับเจ้าแซลมอนซอสมะนาว
โอ้ยนี่ชมพูเลยอ่ะ
มาเราถึงขั้นตอนการชิมกันดีกว่าเป็นยังไงฮะแซลมอนตอนนี้ ขออนุญาตนะฮะโอ้โห อื้อหือ
อืม
รส
<laughs>
เฮ้ยมันเหมือนเนี่ยเขาเรียกว่าลาซานญ่าวะ ที่มันมีลาซานญ่าป่ะที่มันใส่นมด้วย
อ่าใช่ลาซานญ่า
เออ แต่มันมีเปรี้ยวหน่อย แล้วก็พอ
เลมอนผสมไหมฮะ
แต่กลิ่นกลิ่นไอ้เนี่ยมันไม่เหมือนตอนแรกไอ้กลิ่นผักชีลาวอ่ะ มันกลืนลงไปเพิ่งมีกลิ่นขึ้นมาลองดูมันอ่อนๆแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งร้านระดับ
แม่งดูแบบคลีนเลยอ่ะ
เออพอมีผักวาง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้โห
เป็นไงพี่
ได้พี่
มันถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องเลยฮะก็ใครที่ อยากลองทำนะแบบสำเร็จรูปง่ายๆฮะทำกินเองได้ก็แค่มีถาด จริงมีฟอยล์เพื่อให้มันสุกทั่วถึงปลาเฉยนะ ก็เอาลองทำดูก็มีแค่แซลมอนซอสจากอีเกียใช่ไหมสำเร็จรูปเลย
ถาดฟอยล์
จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่วะซอสอะแต่ไม่แพงนะประมาณร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละซองหนึ่งก็ได้เนี่ยถาดหนึ่งกินได้ มื้อใหญ่เลยแบบหรูเลยนะแล้วก็แซลมอนซื้อแซลมอนมาเนื้อแซลมอนที่ไม่มีก้างก็สะดวกกว่าก็ลองไปทำกินดูฮะกับผักสลัดอร่อยๆจาก แจ็คพี่แจ็คเรา
ร้านอะไรนะ
ไมมะลิ เออมาเดี๋ยวรอกินไก่กันเดี๋ยวปะก็ลองไปทำดูฝากกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ
<laughs>